เราจะเริ่มจากอะไร วันนี้เราจะสุ่มสร้างบ้าน
ใช่ใช่เราจะ collab สุ่มสร้างบ้านกัน โดยมี Exterior ห้าแบบ
อืม
อืม
แล้วจะกำหนดเวลาในการสร้างเท่าไหร่คะ
สิบนาที
สิบนาทีพอ จะได้อะไรวะเนี่ย
ลองดู ก็ก็ลองดูสิบนาทีแรกดูก่อนว่าเป็นไง
สิบนาทีแรกดูก่อน
มี ค่อยค่อยต่อเวลาก็ได้
อ้าว เราจะไม่แบบพอหมดเวลาปุ๊บได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
เรา
กำแพงก็คาไว้อย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้เอาอย่างนั้นแหละสิบนาทีเอาแบบนั้นเลยเราอย่าไป
อย่าไปหยอง
อย่าไปหย่องไงอย่าไปหย่องเรามันแบบว่าเออสู้อยู่แล้ว
อืม โอเค
เอาเลยสิบนาทีกับรูปแบบตัวเลือกนี้
Exterior อย่างเดียวนะคะ สิบนาที
ใช่ใช่
อ่ะ แรนดอมกันดีกว่า
อืมอื้ออื้อ
สระว่ายน้ำก็มา
แบบที่หนึ่งนะคะโอ้ยตื่นเต้นจังอะ
<laughs>
ไม่มันเล็กมันเล็กไปจนแบบกูไม่รู้จะสร้างสระว่ายน้ำยังไง
ก็เอาสั้นๆก็พอ สระว่ายน้ำเขาก็เล็กนิดเดียวสักเท่าไหร่ สาม สามช่อง สี่ช่อง
ได้เอามาลอง
เออแคบ
ไม่รู้ละเออลองใช้ชีวิตคับแคบ
ๆแค่วางบันไดก็อาจจะเต็มแล้ว
เออกูก็ว่ากันแหละ
ข้างหลังอาจจะไม่ ไม่มีพื้นที่ใช้ชีวิต <laughs> มา หนึ่ง สองสาม
อืม
เริ่มแล้ว
โอเคเอา
เราเริ่มจากอะไรดี
ฉันกำลังดูอยู่ <laughs> แล้วจะจะเริ่มฉันจะเริ่มยังไงดีวะ
ต้องมีสี่เหลี่ยมก่อนเลย
อืม
โอ้ย ถึงแค่ไหนดีวะ อืม บันไดก่อนบันได สีชมพูหน่อยไหม วิมันก็กว้างอยู่แก
อืมดูแล้วก็น่าจะได้ข้างๆนั่นมันอะไรวะเนี่ยมองไม่ออก
บันไดสักสองไหม
อืม
กว้างไปไหมเนี่ย อุ้ยมันกว้างไป สักเท่านี้ บันได เป็นไว้ข้างนอก
ไม่มีบันไดสีชมพูอ่ะไอ้นี่ไงบันไดสีชมพูโอ้ เออก็ดู
ยังไงนะ ความงงง
มองด้านข้างไม่ออกเลย
อืม ได้ไหมนะ ตรงนี้มันแคบไปหน่อย มันนี้แล้วกัน
ทำไมภาพบันไดมันถึงอยู่ติดกับตรงกระจกได้นะ <laughs> จริงๆแล้วมันต้องมีพื้นที่ใช่ไหมนะ
ภาพ เอ ไอ ยังไงล่ะ
เออมองแล้วแบบเอ๊ะมันไปชิดกับข้างบนยังไงนะ
เออ ไม่เป็นไรเราก็เอา feel feel มัน เออแล้วทำไงวะ
แล้ว
เออมิติมันผิดแล้วเนี่ย
เรา เออมิติรูปมันมันทำเรา
ประมาณนี้ป่าวะ เออเอา feel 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 ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเป๊ะ
ไม่ ใช่ ไม่ต้อง ไม่ต้องเป๊ะ
ผ่านไปเท่าไหร่แล้วสามนาที
จริงเหรอ อ่ะ สามนาทีเพิ่งได้บันได
ขอ นี่เอาไม่ได้อันนี้มันไม่มีกระจก
เอ๊ะเขาใช้อันไหนแล้ว
ไม่มีแบบโค้งหรอ อย่างนี้ได้ไหม กระจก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  มันไม่มีที่ใกล้เคียงเลยค่ะ
เอ้า เอ้า
ได้เป็น feel นี้ก็โอเค แต่ว่าไม่มีทางเข้านะสิ
สงสัยเลยว่าบ้านจะเป็นยังไง
มิติโคตรเพี้ยนเลยเก
อุ๊ยเออ
๋
มิติมันแบบว่าไม่
เรียกมาแบบแกงตัวเอง
เออแบบไม่ได้เลยป้าอะไรเงี้ย
อืม แต่เราก็อยากจะทำให้ ได้ feeling ที่ใกล้เคียง อะไรอย่างนี้
นะ
มันไม่มีกระจกโค้งที่ใกล้เคียงเบสเลยหรอก เอ๊ะหรืออันนี้ได้ น่าสนใจเขาวางแปะไว้ก่อน แปะไม่ได้วะ อ่ะแปะไม่ได้อ่ะ เราต้องใส่สูท นี่เหรอ <laughs> ไม่มีทางเข้าเลยค่ะ
<chuckles>
<laughs>
มองไม่เห็นอะ <chuckles> เออเอ้าเปลี่ยนตรงกับแบบเลย <chuckles>
ไม่เป็นไร อย่าไปซี
ช่างมัน ค่ะ เออสี
อยู่ที่การ
สีก็ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อยู่ที่การตีความ
<chuckles>
ไหนเดียโอ้ย เอาอย่างนี้แหละ ใส่ใส่ไปก็ได้แล้วมั้ง โอ้อันนี้แล้วกัน
เฮ้ย มันใช้ไม่ได้ อะไรอ่ะ อืม
<laughs> ผ่านไปเท่าไหร่
<chuckles> ไม่รู้แล้วว่าผ่านเท่าไหร่รู้แต่
<laughs> เหลือสามนาทีด้วยนะ
อะไรก็ไม่รู้ <chuckles> ไม่แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ถึงไหน
เดี๋ยวยังไม่มีประตูเข้าบ้านเลย
ต้องเปลี่ยนเป็นยี่สิบปะ
<chuckles> ไม่ต่อเวลาแน่เพราะอะไรเพราะทำไม่ได้
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้แล้วจะต้องใส่เอ้ย แล้วมันทำยังไงอ่ะมันต้องติดประตูอื่นเหรอ
เฮ้ยมันไม่มีสอง
อันนี้เหรอ
สองช่องเลยเหรอ
ไม่ไม่เห็นเหมือนเลย
ไม่ได้
จริงมันต้องเป็นประตูอย่างงี้ปะ
ไม่ได้ โอ้โห เอาแบบ เดี๋ยวนี่อ่าใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง ทาสีก่อนทาสี
<chuckles> ยังไม่มีอะไรเลย ไม่ <chuckles> ไม่เห็นเนียนเลยอันนี้ <chuckles> ทำอะไรไม่ได้แล้วแปะไปก่อน
ไหนวะสีครีมครีม มันไม่ค่อยครีมเลยอ่ะ แปะไปก่อน
มันต้องแบบว่า ยากมากอุ้ยเหลืออีกสองนาที <chuckles>
ประมาณนี้
อืม
แพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม
อืม อืม
เหรียญควรจะขึ้นมาสักหนึ่ง step ถูกแล้ว อ่าประมาณนี้
อืม อืมอืม
แล้วก็สระว่ายน้ำ <laughs> ฉันจะทำแบบโค้งดีไหม <laughs> ทันไหมเนี่ย
<chuckles>
ไม่น่า <laughs> อ้าว ไม่ได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะอ้าย <chuckles>
Exterior นี่เรายังไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ เพราะฉะนั้นอี โซฟานี้ไม่ต้องทำเนาะ
<chuckles> ใช่มันอยู่ข้างในไง
<laughs> สภาพอะไรของเราเนี่ย <laughs>
<laughs>
เปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ต้นไม้ต้นไม้ หมดเวลา
<chuckles> หยุดหยุดมือ
<laughs>
<chuckles>
อะไรเนี่ย
นี่คือบ้านสิบนาทีของเรานะคะ <chuckles>
<laughs>
กดดันมากสิบนาทีนี้ <chuckles>
อื ม ได้ อื้อฮือ
ได้อยู่ได้อยู่
อะไรเนี่ย <laughs>
<chuckles>
เฮ้ย แต่พื้นที่มันก็น่าจะเพียงพอใช้ชีวิตแล้ว <chuckles>
เออ
แต่ไม่มีประตูเข้า
มั้ง
ไม่มีทางลงไปชั้น ชั้นหนึ่งเนี่ย อันนั้นนับเป็น Interior แล้วกันเนาะ <chuckles>
อะไรเหรอชั้นบนเหรอฉันมีนะ
ฮะ มีประตูเข้าชั้นบน
ฉันมีประตูด้วย
แต่ชั้นล่างไม่มี
จริงเหรอฉันมีด้วยฉันแปะประตูชั้นล่างล่างด้วย
<laughs> ยังไม่ได้ทำ
<chuckles>
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
ดูคื
<laughs>
อต้อง <chuckles>
เออว่ะ มีต้นมะพงมะพร้าว
คือ ใช่
<chuckles>
กดกดทันด้วยเพราะว่าตัวเลือกน้อย
<laughs>
ดูแบบคือพอสร้างเสร็จเว้ยอ้าวแล้วไอ้ตรงนี้มาจากไหนวะ <chuckles> ที่มันกว้างกว่าที่ทำกว่าในรูปอะ มันก็เลยมีพื้นที่ให้วางประตูแต่ว่าฉันเอาไอ้ที่วางตรงนี้จริงๆมันควรจะเป็นกระจกฉันก็วางเป็นประตูเว้ย feel
เออ ก็ดีแล้ว
มองจากรูปน่าจะเป็นประตูบานเลื่อน
อ่าอ่าอ่า
<chuckles> มันก็เลยมีประตูกับกระจกที่ดูไม่เท่ากัน
อืมจริงว่า
อุ๊ยแล้วฉันไม่ได้วางกระจกตัวอื่นด้วยนะ
<laughs> ใช่
ไม่ไหว
ไม่อยู่ในภาพ
ได้ก็ได้อยู่ได้อยู่แค่ด้านหน้า บ้านนี้แม่งก็บ้านนี้มันแบบไม่เป็นไอ้นี่เลยอะตามสัดส่วนเลย
<laughs>
อย่าไปดูของเธอวันหนึ่ง <chuckles> สระว่ายน้ำเราเหมือนกันเลยอะ
ทำแบบโค้งมันใช้เวลาเกินไปไม่ได้
ตอนแรกฉันวางโค้งมามันเป็นแบบครึ่งวงหนึ่งในสี่ของวงกลมอ่ะ
<laughs> อืม
อ๋อนี่ต้นมะพร้าวเธอ <chuckles> ต้นมะพร้าวเธอ
อ๋อมันเป็นต้นปาล์ม
อ้วนจัง อ๋อ
เออสวยดี
เออ
ได้อยู่ได้อยู่และอันนี้คือแปะแปะเอาไว้เพราะว่าเปลี่ยนจากตอนแรกแล้วนะตอนแรกเอามาไว้ตรงนี้แล้วแบบอุ๊ยเจออันนี้ดูใกล้เคียงกว่า
ได้อยู่กับใคร อ๋อ อ่า อ่า
เอามาแปะไว้ก่อน
เธอค่ะเธอมีกระจกทรงโค้งด้วยฉันคือไม่มีเลยอ่ะเป็นสีแดงด้วย
เออ อันนี้มันของอะไร
เออ ของอะไรอะ
อ๋อมอสกิโตอะไรใช่ไหมมอสกิโตถ้าอ่านไม่ผิด
อืมไม่มีเลยก็เลยแบบใช้กระจกตรงอย่างเดียวสี
<laughs>
สีขาวด้วยเพราะว่ารีบเวอร์ <chuckles> ไม่เลือกไม่เลือกสี
อ๋อฉันไม่มีราวบันไดนี่นาเออว่ะ
เออว้ายใช่ของเธอไม่มีราวบันไดฉันติด
โอ้โหอันตราย
ฉันติดราวบันไดแล้วงมหาราวบันไดนานมากงงว่าราวบันไดอยู่ไหนแล้วแล้วข้างในยังไง
<laughs> อืมจะเอาเลยไหม
เออมันก็สิบนาทีเองนะเราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเออทำต่อ
เออ มันจะได้ สักแค่ไหนวะสิบนาทีแล้ว
ฉันว่าข้างในข้างในต้องสักยี่สิบอะข้างในสิบไม่ไหวจริงๆข้างนอกสิบยังแบบพูด
เออ อืม
พูดได้ว่าแบบฝืนชะตาฝืนมันต้อง save ไว้ไหมนะ
เฮ้ยก็เก๋อยู่เนี่ยโอ้ชอบ
save เออ
เซฟไปก่อน
อืม save บ้านแล้ว
<laughs>